ศาลพันท้ายนรสิงห์คือสถานที่บันทึกเรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์นายท้ายเรือผู้ภักดีต่อสมเด็จพระเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอยุธยา ผู้ซึ่งยอมแลกศีรษะเพื่อรักษากฎระเบียบของแผ่นดิน ย้อนกลับไปในวันที่พระเจ้าเสือเสด็จประพาสเมืองสมุทรสาคร เมื่อมาถึงคลองโคกขาม คลองแคบคดเคี้ยว แม้พันท้ายนรสิงห์จะคัดท้ายเรืออย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุ หัวเรือพระที่นั่งชนกิ่งไม้ใหญ่จนหักลงน้ำ ความผิดนี้ตามราชประเพณีต้องถึงขั้นประหารชีวิต แม้พระเจ้าเสือจะทรงเห็นว่าเป็นเหตุสุดวิสัย และพร้อมพระราชทานอภัยโทษ แต่พันท้ายนรสิงห์กลับกราบทูลขอให้ลงโทษตนเองตามกฎหมาย เพื่อป้องกันมิให้ผู้ใดกล่าวโทษพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมของบ้านเมือง เป็นการตัดสินใจที่สะเทือนใจของท่านทั้งสอง แต่แสดงถึงเกียรติ ศักดิ์ศรี และความซื่อสัตย์อันสูงสุด สุดท้าย สมเด็จพระเจ้าเสือจำต้องปฏิบัติตามราชประเพณี และโปรดให้ตั้งศาลเพียงตา พร้อมนำศีรษะของพันท้ายนรสิงห์และหัวเรือพระที่นั่งเอกชัยที่หักนั้น ประกอบพิธีไว้ด้วยกัน และจนถึงวันนี้ศาลพันท้ายนรสิงห์ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจ ผู้คนมากมายเดินทางมาขอพรเรื่องความสำเร็จ การงานและความก้าวหน้า หลายคนสมหวังและกลับมาแก้บนด้วยรูปปั้นไก่และไม้พายเรือ เป็นสัญลักษณ์แทนความกตัญญูและคำขอบคุณ เขาไม่เพียงแต่ต้องการรักษาชีวิต แต่เขายืนยันจะรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย และเกียรติยศของพระเจ้าแผ่นดินไว้เหนือชีวิตตน มาค้นหาคำตอบว่าเหตุใดศาลแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่ผู้คนหลั่งไหลมาขอพรแห่งความสำเร็จ และเหตุใดของแก้บนที่นี่จึงเป็นรูปปั้นไก่และไม้พายเรือ บอกไว้ก่อนเลย คลิปหน้ามีเลขเด็ดครับผม